Mercedes-Benz ปีนี้หนักจริงๆนะครับในเรื่องแคมเปญต่างๆกับแคมเปญเลขสามแล้วก็ด้านหลังผมนะ G-Class คันนี้ถือว่าเป็น Limited สี่ร้อยกว่าคันทั่วโลกเข้ามาในเมืองไทยเพียงสามคันและคันนี้ล้อมคอกเอาไว้มีคนจองมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะรอส่งมอบละแต่เรื่องราวทั้งหมดของ Mercedes-Benz ไม่ใช่แค่ G-Class เพียงอย่างเดียวที่เป็น Limited ยังมีอีกหนึ่งรุ่นน่าสนใจและปีหน้าทำตลาดแน่นอนซึ่งในครั้งนี้ต้องบอกว่า Mercedes-Benz เดินเกมแรงนะครับกับการนำ อี วี Car รุ่นล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวในโลกนี้ในปีนี้ปีเดียวกันเลยแล้วก็จะเอาเข้ามาจำหน่ายแล้วเรื่องราวต่างๆครับไปฟังจากลุงดอมกันครับคุณอัดบุญยประสิทธิ์ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและสื่อสารองค์กร Mercedes-Benz ประเทศไทยครับคุณผู้ชมครับ Mercedes-Benz มาล้ำเลยครับตอนนี้ผมอยู่กับลุงดอมคุณอัดบุญยประสิทธิ์นะครับผู้จัดการฝ่ายการตลาดและสื่อสารองค์กร Mercedes-Benz ประเทศไทยลุงดอมสวัสดีครับ
ล้ำนี่คือไงครับผม
ก็ไม่ล้ำหรอกครับพี่ชาร์จทีเกือบแปดร้อยโลแล้วข้างหลังพี่อ่ะชาวบ้านเขาถึงกันที่ไหน้ล่ะ
โอ เหรอ
ไม่ถึง
วาย
แล้วมาอย่างนี้ไม่
วายไม่ถึง
ยังไม่อยากเดาราคาด้วยเพราะเพราะเห็นพี่บอกว่าช็อกแน่ๆใช่ป่ะ
ว่าเปิดว่าสักห้าล้าน บ้าบอ หยอกหยอก
อย่าอย่าไปแย้มเขาเดี๋ยวให้รอเขาตามตอนมันมาจริงแต่ detail ตรงเนี้ยน่าสนใจผมชอบตรงไอ้ดาวอะไรเต็มไปหมดของพี่หน้าร้อยกว่าดวงอ่ะโคตรระยิบระยับเลยพี่เจ๋งมาก
อืม มันเหมือนกับว่าไง มันทั้งหมด ร้อยสี่สิบสอง ดวง
ฮะฮะฮะ
เพื่อ <laughs> เราเราก็งงเหมือนกันว่าอาจจะเป็นคนที่ต้องสำหรับลูกค้าที่รักแบรนด์เรามากๆ ก็แต่ปิดได้
พี่ว่าล็อกแรกสายตาไม่ได้อะใช่ไหมพี่ถ้าไปมองจอป้าปุ๊บเขาตัดการทำงานใช่ไหมไม่ให้คนขับ
อ่าไม่ได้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  ถูกถูกถูกคือมันต้องเป็นเรื่องของความปลอดภัย
ครับ
ข้อดีของไอ้รถตัวนี้ที่มันวิ่งได้ไกลอ่ะเพราะว่ามันดันมีสองเกียร์
ครับ
ไอ้เกียร์สองอ่ะมันคือเกียร์ที่ทำงานเกินร้อยสิบ
อืมอืม
แทนที่ปกติรถไฟฟ้าถ้าคุณกดคันเร่งไปเรื่อยๆ มันก็จะยิ่งกินไฟ แต่เนี้ยพอมันทดอ่ะแล้วพูดแบบภาษาโบราณเหมือน overdrive ที่มันทดอัตราทดไป มันทำให้ประหยัดได้ถึงขั้นที่ว่ามันวิ่งได้ สิบสองจุดสอง กิโลวัตต์อาวต่อร้อยโล ซึ่งถือว่าประหยัดมาก
น่าสนใจตรงนี้แล้วก็พี่ดอมจะเอามาทำบ้านเราได้ป่ะ
ประกอบในประเทศ
อ่าคุณผู้ชมครับ
อ่า
Made in Thailand นะตัวนี้นะ
Made in Thailand ทั้งตัวรถและประกอบแบตเตอรี่ด้วย
ไม่ใช่แค่ไฮไลท์ที่ผมมาพูดกับลุงดอมเขาแค่คันนี้คันเดียว
อ่า
Mercedes-Benz ขนอะไรมาเต็มไปหมดเลยอ่ะทุกทุก line up ที่มีจำหน่ายเลยถูกไหมพี่
ครับเหมือนกับว่าแบบเอามาจอดโชว์ไว้ไม่ขายซะอย่างนั้น
เอาจริงเหรอ
ใช่เพราะว่าเรามีนี่ไง
อะไร
G-Class
อือหืออือหือ
ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยก็น่าจะมีคุณลูกค้าที่สนใจอ่ะ
แฟนๆเขาเยอะอือหืออือ้หืออือหือ
รับไปเป็นเจ้าของแล ว ก็เลยเหมือนกับว่าเอามาอวด
อืม
เอามาอวดแล้วก็ขอล็อกรถไว้ก่อน
หมายความว่า
ไปแล้ว ทั้งโลกมีอยู่ สี่ร้อยหกสิบ คัน
ตัดมาได้สาม
ตัดมาได้สามในประเทศระดับเราเนี่ยตัดมาได้สาม
แล้วกลุ่มข้างหลังเนี่ยพี่ดอมครับ ตัวแต่งไอเอ่อ จี แอล เอ
ครับ
ที่เป็น Final Edition
Edition อ่า
เป็นก่อนเปลี่ยน gen ก่อนเปลี่ยนโมเดลถูกไหม
คือเรียกว่าต้องยอมรับว่ามันเป็นรถรถปลายรุ่น
last ละ last แล้ว อืมอืมอืม
แต่ที่พอรถปลายรุ่นแล้วมันก็ต้องแต่งหน้าทาปากนิดนึง
ครับ
ก็คือให้สี Alpine Grey ที่เป็นสี Manufacture สีพิเศษ พอข้างนอกเป็นสีเทาแล้วเนี่ย ไอ้ด้ายที่เย็บก็เป็นสีเทา แล้ว belt ก็เป็นสีเทา ส่วนที่บอกว่าเป็น Night Edition หรือเป็น Final Edition เนี่ยไอ้ Night Package เนี่ยมันคือไอ้กระจกข้างดำ
อืม
ขอบกระจกเป็นสีดำอะไรประมาณนั้น แล้วจากที่ จี แอล เอ อ่ะสมัยก่อนเนี่ยมันให้ล้อสิบเก้า
ครับ
อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น เอ เอ็ม จี ล้อยี่สิบ แล้วกระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าแบบเดียวกับตัว จี แอล เอ สามสิบห้า
เนี่ย คือจะเป็น
หล่อเชียว
จะเป็นที่ทำมาแล้วก็พร้อมจำหน่ายในงานเนี้ยที่บอกว่าลุงดอมบอกว่าเป็น last edition แต่อย่างนี้นอก จี แอล เอ ไอ้รถที่มันขายอยู่ลุงดอมอัดแคมเปญอะไรเต็มไปหมดเลยไม่ใช่เหรอครับ
คือเรียกว่าเฮือกสุดท้ายแล้ว เฮือกสุดท้ายของวงการรถยนต์ ไม่หรอกครับ เพราะว่าตอนนี้คือจริงๆ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่างานปลายปีเนี่ยเป็นงานที่ทุกบริษัทเนี่ยก็จะนำเสนอข้อเสนอต่างๆ
เทกระจาดอะไรอย่างนั้นน่ะ
อย่าไปเรียกเขาอย่างนั้นหมายความว่าทุกคนมันก็ต้องการจะปิดยอดปลายปีให้สวยๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นทำยังไงถึงจะโน้มน้าวให้คุณลูกค้าเขาซื้อเราก็บอกว่าอ้าวไม่รู้เราเสพอะไรเหมือนกัน
อ่า
เราก็เลยดูว่าไอ้เลขสามอ่ะมันเหมือนเวลาถ้า flip ไอ้เลขสามอ่ะมันเหมือนตัว E
อืมอืมอืม
ก็เลยบอกอ่ะถ้างั้นเราบอกว่าไอ้สามสามสามเนี่ยก็คือดาวสามสิบไหม
เล่นเลขสามอย่างเดียว
ผ่อนสามหมื่นสาม
อืม
อ่าให้ เอ็ม บี เอส พี อีกสามปี เป็นลูกค้าเก่า on top อีก สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าจองรถวันนี้ของชำร่วยที่ให้เป็นศิลปินอีกสามศิลปินมา collab กันทำแก้วน้ำให้แต่ถ้าถามว่าไม่พอ
แถม
E-Class ที่มีอยู่สามรุ่นแล้วไม่เป็นไร งั้นขยายไปอีกสองรุ่นเป็นสามเหมือนกันก็เป็น E-Class C-Class แล้วก็ จี แอล ซี พอไหมอ้าวถ้ายังไม่พออีก จองรถวันนี้รับรถภายในวันที่ยี่สิบเก้าธันวาเอา Dash Cam ไปอีก
Mercedes-Benz อัดแคมเปญหนักมากกับงานนี้นะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณลุงดอมมากสำหรับข้อมูล
ครับผม
มาดูตัวจริงก่อนเปิดจำหน่าย ราคายังไม่บอก
แล้วเดี๋ยวไปราคาเอาเป็นว่าสัญญาว่าจะไม่เกินสองล้านห้า
อ้าว ฟังไว้นะจำไว้นะคุณผู้ชมครับ
สัญญาว่าจะไม่เกิน digital footprint digital footprint
<laughs> ก็ขอบคุณลุงดอมมากสำหรับข้อมูล
ครับผม
Mercedes-Benz ในวันนี้
ครับ
อัดแคมเปญเยอะแยะมากมาย น่าสนใจนะ ลองเข้ามาชมใน Motor Expo ปีนี้ครับ ขอบคุณลุงดอมครับ
ครับ ขอบคุณครับจุ๊บขอบคุณครับ